อำนาจอธิปไตยหมายถึงอะไร อำนาจสูงสุดในการปกครอง โดยอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร เป็นของประชาชน เป็นของปวงชนชาวไทยนั่นแหละ อ่ะอำนาจอธิปไตยนะคะ เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครอง โดยอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน แบ่งออกเป็นกี่ฝ่ายรู้ไหม แบ่งออกเป็นสามฝ่าย อ่ะ
ฝ่ายรัฐ
หนึ่งนิติบัญญัติ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจนิติบัญญัติใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาประกอบไปด้วย
สส
สสกับสว สสก็คือ สภาผู้แทนราษฎร ส่วนสวคือ
อา
ไปทำอะไร ส่วนสวก็คือวุฒิสภา ซึ่งสสนะคะมีหน้าที่ในการ อ่ากำหนดกฎหมายขึ้นมากำหนดกฎหมาย แล้วก็การบริหารงบประมาณแผ่นดิน อ่าอย่างเช่นงบประมาณอ่าบริหารงบประมาณแผ่นดิน อย่างเช่น อ่า
สร้าง
ครู
สร้างโรงพยาบาล
เออสร้างตึกสตงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลย อ่า อ่าสสเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกว่าเงินตรงนี้มันเยอะไปไหมที่จะสร้างตึกตรงนี้ ก็เลยจะแบ่งเงินตรงนี้ไปใช้กับส่วนอื่นที่มันเป็นประโยชน์กว่านี้ หรือว่าไปบริหารเรื่องนี่แหละงบประมาณ ว่าเออทำไมไปใช้ส่วนนั้นส่วนนี้ยังไง อ่าแล้วก็ อ่าร่างกฎหมาย พิจารณากฎหมายสสนะคะ หน้าที่ของสสคือ พิจารณากฎหมายตามพรบพรบคือ พระราชบัญญัติกฎหมายพระราชบัญญัติต่างๆ อ่าแล้วก็มีหน้าที่ในการบริอ่าอะไรนะ ควบคุมการบริหารของฝ่ายบริหาร ควบคุมยังไง อย่างเช่นอ่าตั้งกระทู้ถาม สมมติว่าครูเป็นสสเนาะ สสของอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์อ่ารู้สึกว่าทำไมสะพานตรงเนี้ยอ่าสร้างมาแล้วแบบว่าโรงเรียนหนองกี่นักเรียนโรงเรียนหนองกี่น่ะข้ามไปข้ามมาแล้วทำไมรู้สึกว่ามันแออัดจังมันไม่พอ ก็จะก็จะอ่าเรียกประชุมกับอย่างอ่าคนที่ทำอ่ะ อย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยเนาะเรียกประชุมกระทรวงมหาดไทยว่าควรจะทำยังไงต่อกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะไปไปเอาเรื่องรับเรื่องไปพิจารณาต่อว่าควรจะทำยังไงกับสะพานตรงนี้ ขยายไหมหรือว่าสร้างเป็นสองสะพาน มีอ่ะมีอ่ะควบคุมการบริหารของฝ่ายบริหารก็คือหนึ่งตั้งกระทู้ตั้งกระทู้คำถามแล้วสอง ก็คืออภิปรายทั่วไป รู้จักอภิปรายทั่วไปไหมมีอภิอภิปรายทั่วไปแล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ อภิปรายทั่วไปนะคะก็คือ อ่าการ อ่าไม่มีการลงมติ รู้จักการลงมติไหม เคยเคยอ่าเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เห็นไหมเคยเห็นไหมเห็นชอบไม่เห็นชอบ เป็นการโหวตการลงคะแนนเสียงนะคะ การลงมติก็คือการโหวตการลงคะแนนเสียง อภิปรายทั่วไปก็คืออ่ามีการตั้งคำถามเฉยๆขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าไม่มีการหาข้อยุติ ไม่มีการลงมติ ส่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการลงมติเป็นคะแนนเสียงก็คือ อ่าอภิปรายไว้วางใจนะ ไว้วางใจไม่ไว้วางใจ เห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบงดออกเสียงอย่างนี้ อันนี้คือการลงมติ ส่วนอ่าสสนะคะ มีทั้งหมดกี่คน รู้ไหม ประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่คนสส
สามสิบห้า
ห้าร้อยคน มีทั้งหมดห้าร้อยคน มาจากแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคน แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน แบบแบ่งเขตก็คือ อ่า อ่าอบตอบจอย่างเงี้ย เป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชน มีการเลือกลงสมัครเลือกตั้งอบตอบจ สภาเทศบาล สภาเทศบาลก็จะประกอบไปด้วย อ่า ประกอบไปด้วยอะไรวะ สักครู่สักครู่ ใช่ อ่าไม่สภาเทศบาลก็จะประกอบไปด้วยตำบล อ่าตำบล เมือง แล้วก็นครนะคะ ส่วน รู้จักอบจอบตไหม อบตก็องค์การบริหารส่วนตำบล อบจก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด อ่ะ ถึงไหนแล้ว อบต อบต อบจ เออ อันนี้ก็คือแบบแบ่งเขตเนาะ มาจากหลายๆเขตใน ในจังหวัดในประเทศในตำบล ส่วนแบบบัญชีรายชื่อนะคะ ก็จะมาจากกรรมการพรรคการเมืองนั้นๆที่ลงสมัคร ก็จะคัดเลือกมาจากคณะกรรมการข้างหลัง จักรพรรดิคืออะไร ก็จะมาแบบ เอ่อ แบบบัญชีรายชื่อก็จะมาจากการคัดเลือกกรรมการมาจากกรรมการพรรคการเมืองนั้นๆ ส่วนสวนะคะ สวมีทั้งหมด อ่ะ ตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ เนี่ย สวกำหนดให้มี สองร้อย คน แต่ว่าตามบทเฉพาะกาลนะคะ โดยการแต่งตั้งการเลือกขึ้นมาเนี่ย การเลือกกันเอง โดยคณะคสช รู้จักคณะคสชไหม คณะลุงตู่ คณะลุงตู่ชื่อว่าคณะอะไร วาสิน คณะลุงตู่ชื่อว่าคณะอะไรที่เราฟังก่อนจะมีไอ้หนังน่ะ ดูหนังอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็ขึ้นมาเรียกว่าคณะอะไร คส คณะอะไร คสช คณะอะไร คณะรักษาความสงบแห่งชาติอ่ะตามตามรัฐธรรมนูญแล้วจะมีสวทั้งหมดสองร้อยคนแต่ว่าตามบทเฉพาะกาลหนึ่งปีแรกที่ใช้รัฐธรรมนูญอ่าฉบับที่ยี่สิบเนี่ยปรับปรุงหกสี่ จะมีอ่าสวทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนโดยมาจากการเลือกของคณะคสช เลือกขึ้นมาสองร้อยห้าทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนโดยใช้แค่หนึ่งวาระสวอ่าสส หนึ่งวาระมีทั้งหมดสี่ปีส่วนสวหนึ่งวาระมีทั้งหมดห้าปีแปลว่าสองร้อยห้าสิบคนนะคะจะใช้อ่าใช้แค่หนึ่งวาระก็คือห้าปีนอกจากนั้นก็จะเป็นหลังๆมาก็จะเป็นใช้สองร้อยคน อ่าลืมบอกไป แบบแบบแบ่งเขตตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบใช่ไหมมีกี่คนนะสามร้อยห้าสิบคน แบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคนแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคนรวมทั้งหมดเป็น ห้าร้อยคนแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะคะแบบแบ่งเขตจะมีทั้งหมดสี่ร้อยคนส่วนแบบบัญชีรายชื่อมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคน อ่ะสวมีหน้าที่อะไรคล้ายๆกันกับสสเลยนะคะก็มีหน้าที่ในการ อ่า กลั่นกรองกฎหมายเออสส ออกกฎหมายแล้วร่างกฎหมายแล้วสวมีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายแล้วก็มีหน้าที่ในการควบคุมการบริหารของฝ่ายบริหารเหมือนกันนะคะแต่ว่าสวเนี่ยจะไม่สามารถเปิดอภิปราย ไว้วางใจไม่ไว้วางใจได้จะไม่สามารถเปิดอภิปรายไว้วางใจได้นะคะอ่าแล้วก็ เอ่อมีหน้าที่ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่าปลดคนออกจากตำแหน่งอะ เลือกดำรงตำแหน่งได้ปลด ปลดตำแหน่งได้นะสวส่วน อ่านี่คือสสสว นี่ เห็นไหมห้าร้อยคนแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคนแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน ต่อไปอำนาจบริหารอำนาจบริหารมีหน้าที่ในการทำอะไรนะ รู้ไหม อำนาจบริหารมีหน้าที่ในการ กำหนดนโยบายบริหารประเทศใช่ไหมให้เป็นไปตามความซื่อสัตย์สุจริตและก็โปร่งใสนะคะ อ่าซึ่งอำนาจบริหารเนี่ยจะใช้อำนาจผ่านทางครม.ก็คือครม.ก็คืออะไร คณะรัฐมนตรี มีเมื่อวาน ห้องหกตอบว่าครูถามว่าพรมคืออะไร ห้องหกตอบว่าทุนร่วมมาก
เอาพอเราเราร่วมน้อย
เออพรมก็คืออะไร ทุนร่วมน้อยพรบคือทุนร่วมมากไม่ใช่นะคะอันนั้นวิชาคณิตแต่อันนี้วิชาสังคมเนาะพรมก็คือคณะรัฐมนตรีโดยอำนาจบริหารเนี่ยจะใช้อำนาจผ่านคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีประกอบไปด้วย นายกหนึ่งคนซึ่งเป็นประมุขอ่าแล้วก็รัฐมนตรีอื่นๆอีกสามสิบห้าคนรวมกันแล้วไม่เกินสามสิบหกคนอ่าคณะรัฐมนตรีนะคะจะรวมกันแล้วไม่เกินสามสิบหกคน ซึ่งอ่านายนายกเป็นประมุขใช่ไหมอีกสามสิบห้าคนเป็นรัฐมนตรีอื่นๆก็จะแยกกันไปทำงานตามกระทรวงต่างๆอ่าประเทศไทยมีทั้งหมดกี่กระทรวง ใกล้แล้วราชกรใกล้แล้ว ยี่สิบมีทั้งหมดยี่สิบกระทรวงซึ่งรัฐมนตรีอื่นๆอีกสามสิบห้าคนเนี่ยก็จะแบ่งกันไปตามกระทรวงต่างๆเออกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอะไรอีก กระทรวงศึกษาธิการ เป็นต้น อะไรอีก อ่ะนายกมี อ่า เขาเรียกอะไรมีหน้าที่เออไม่ใช่มีหน้าที่สิ มีกี่วาระดำรงตำแหน่งกี่วาระ
แปด
สอง สองวาระหนึ่งวาระมี สี่ปีดังนั้นนายกจะดำรงตำแหน่งไม่เกิน แปดปี เก่งมาก ว้าว อันนี้ นายกคนล่าสุดคือใครของเราประเทศเรา นายกนายกอุ๊งอิ๊งซึ่งมีชื่อว่า แพทองธาร แพทองธารชินวัตร ได้มาจากอะไร นายกแพทองธารชินวัตรนี่ได้ได้ได้ตำแหน่งมาจากการทำอะไร การโหวตการลงมติใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ อ่ะต่อไปเป็นอำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการใช้อำนาจผ่านใคร ใครเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญ
ผ่านศาลอำนาจตุลาการนะคะจะใช้อำนาจผ่านศาลโดยแบ่งออกเป็นสี่ศาลด้วยกันก็คือหนึ่งศาล ศาลรัฐธรรมนูญสอง ศาลปกครองสาม ศาลทหารสี่ ศาลยุติธรรมซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็จะก็จะแยกแยกตัวออกมา ก็คือรัฐศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการออกกฎหมาย รัฐธรรมนูญร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญ
มี
อ่าศาลมีหน้าที่อะไร
กูอะซื้อบ้านอยู่
ตัดสิน
ศาลมีหน้าที่อะไร
ซื้อ
พิพากษาคดีต่างๆใช่ไหม
แล้วกูก็
อ่า
จะซื้อของก็
ศาลปกครองมีหน้าที่ในการทำอะไรมีหน้าที่ในการ
สาวโคโยตี้
พิจารณาคดี ข้างหลังคืออะไร อาตอบศาลปกครองมีหน้าที่อะไร
ใจ
ศาลปกครองมีหน้าที่ในการทำอะไรอ่ะ หืม ศาลปกครองมีหน้าที่ในการทำอะไร บังคับไปตั้งใจฟังนะไม่ตอบนะ ศาลปกครองนะคะมีหน้าที่พิจารณาคดีพิพากษาคดีของ อ่าอย่างเช่นปัญหาของประชาชนกับรัฐบาลหรือว่ารัฐบาลกับรัฐบาลก็จะขึ้นอยู่กับศาลปกครองอาศาลทหาร มีหน้าที่ในการ พิจารณาคดีพิพากษาคดีเกี่ยวกับอ่าบุคคลที่อยู่ภายใต้อำนาจอ่ะอย่างเช่น เออทหารหรือว่าผิดเออตำรวจหรือว่าแบบว่าคนที่ทำผิดอ่า พระราชบัญญัติ
มีทหาร
อ่า การนำเข้าอาวุธอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอาวุธอย่างนี้ใช่ไหมทำผิดทำผิดกฎหมายของเรื่องอาวุธก็จะไปที่ ศาลทหาร